หลวงพ่อเจ้าขา ลูกลองใช้ สมถกรรมฐานโดยการเพ่งเทียนคิดว่าจะลองดูว่าจะมีผลเป็นประการใด พอจิตสงบปุ๊บปรากฏว่า ลูกเห็น แสงเทียนกลายเป็นดวงดาวสีแดง ทีแรกก็เล็กแล้วก็มาใหญ่ใหญ่แล้วก็มาเล็กสลับกันไปอย่างนี้ แล้วก็หายไป สมถะขนาดนี้จะพอใช้ได้หรือไม่ถ้าจะต่อให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปควรจะต่อแบบไหนเจ้าคะ
ต่อ
ต่อทีแล้วต่อสมถะของลูกชาย
ยังใช้ไม่ได้
อ้าวตกสอบตกเลยแบบนี้
สอบตกใช้ไม่ได้
ถ้าจริงๆควรจะ
มีปฏิก็มีวิจิกิจฉาตัวสงสัย
อ๋อ
นิวรณ์ตัวที่ห้า
โอ้ตัวนี้ร้ายเหมือนกันเหรอ
ทุกตัวร้ายเท่ากันหมด
ห้าตัวนี้เสมอเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกัน ก็หลวงพ่อเอางี้ที่
ยังไงครับหลวงพ่อครับ
เพ่งพระพุทธรูปดีกว่าได้สองอย่าง ได้เป็นกสิณด้วยพระพุทธรูปด้วยพระพุทธานุสติด้วย
หนึ่ง กับ
ดีกว่า
ได้กำลังใหญ่กว่านะ
ดีกว่า
อ้าวเปลี่ยนถ้าเทียนเทินจะไปใช้เลยถวายวัดไปเทียน
ไม่เดี๋ยวจะโดดหน้าต่าง
<laughs> แบบเทียนเล่นเพ่งเทียนเนี่ยนะ
ใช่สิ
โอ้
ที่ข้างวัดดาวดึงส์
ครับเป็นไงครับพ่อ
แกเจริญกสิณเตโชกสิณเทียนเนี่ยนะ
อ๋อ
พอดีฉันไปเทศกลับมาก็มาพักพอดีพักโว เนี่ยไอ้บ้านก็อยู่ตรงกันข้ามกับคลองเล็กๆใช่ไหมเคยไปใช่ไหม
โอ้ กราบ กราบกราบ
แต่ก็นั่งโตข้ามนั่งไปนั่งประเดี๋ยวเดียวเสียงไฟไหม้บ้านนะโว้ย
<laughs>
โดดท่วมออกจากหน้าต่างดีน้ำขึ้นนะคลองนั้นนะแต่น้ำไม่ขึ้นขาหักนะ
โอ้ โอ้โห
เวลาน้ำลงน้ำมาแห้งใช่ไหม
กราบ
ไม่มาไฟไปไหม้บ้าน
ไม่โชคดีที่น้ำ
มันเป็นปฏิภาคนิมิต ถ้าไม่เข้าใจอย่าเล่นเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
ใช้พุทธานุสติดีกว่า
ความจริงพุทธาตินี่ดีกว่า
ดีที่สุดแล้ว
อ๋ออ้าวอย่า